บิ๊กป้อมจัดให้ที ทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ยังไร้งบเก็บตัว พลตำรวจเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ช่วยจัดการให้ที ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดล่าเหรียญทองในศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ยังไร้งบประมาณในการบินไปเก็บตัวในศึกโดฮาคัพที่กาตาร์ บิ๊กป้อมพลตำรวจเอกประวิตร วงษ์สุวรรณช่วยจัดให้ทีมาทัพช้างศึกฟุตบอลชายทีมชาติไทยล่าเหรียญทองในศึกซีเกมส์
ชุด
สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชายังไร้งบประมาณในการบินไปเก็บตัวโดฮาคัพที่กาตาร์ โดยก่อนหน้านี้บิ๊กป้อมกำชับเสียงดังถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้ดำเนินการเตรียมทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยให้ดีและไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องคว้าเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ในการแข่งขันที่กัมพูชาเท่านั้นโดยถ้าหากพลาดต้องมีผู้รับผิดชอบ ล่าสุดหลังจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแจ้งแผนการเก็บตัวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชหลาอิสระศรีทโลซึ่งมีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่องภายในประเทศและจะมีโปรแกรมเดินทางไปอุ่นเครื่องรายการโดฮาคัพที่กาตาร์ในเดือนมีนาคมนี้ซึ่งมีการตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามจากรายงานล่าสุดทีมชาติไทยชุดเตรียมล่าเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ต้องเจอปัญหาใหญ่เนื่องจากยังไม่สามารถสรุปตัวเลขการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยที่จะใช้สำหรับการเดินทางไปเก็บตัวและอาจไม่ได้เดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันรายการโดฮาคัพครั้งนี้เพราะไม่ได้ข้อสรุปที่แน่นอน สำหรับฟุตบอลรายการโดฮาคัพจะทำการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก